สบายดีสบายดีทุกคน สบายดีสบายดี มารีวิว ให้หน้าให้เบิ่งเนาะ สิเลาะเบิ่งทุ่งนาพี่น้องนี่แต่กะ หน้ายังบ่ทันได้ดำพี่น้องยังบ่ทันพร้อม แต่ว่าเฮือน พี่น้องเนาะ น้องของแม่หั่น ใกล้ๆกันนี่ล่ะแล้วก็ดำแล้วไป คนสิไปถ่ายตอนละดำให้เบิ่ง โอ้ยทุ่งนาพันใหญ่เด้พี่น้องพุ่น หน้าโคกหลายพี่น้อง บ่ทันได้ดำ หน้าโนนมีแต่หน้าโนน <laughs> อากาศตอนเช้าพี่น้อง หลังฝน หลังจากที่ฝนตกลงมาเอ้ยมืดครึ้มครึ้มอยู่ ปกตินี่พี่น้องเขาว่าดำเป็นได้ส่ำนี้ ส่ำซุมนั้น แต่ว่าบ่ทันพร้อม ยังรอกำลังมาก่อน พักผ่อนเอามีแฮงก่อน ธรรมชาติบ้านป่าพี่น้อง ธรรมชาติวิวทัศน์ ยังคือเก่าเบิดพี่น้องอยู่เท่านี้ อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะแนวที่เปลี่ยนแปลงก็อาจจะเป็นตัวเมืองที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะ ไป เงินน้องของเมีย กำลัง โอ้ฝนคักพี่น้องธรรมชาติ สดกล้องสดๆเลยพี่น้อง เอ้ยฟังเพลง อยู่หน้าพี่น้องใส่แผ่นแสงนะ แผ่นเก็บไผ่ สากตู้สากไฟเลย เอ้ย ไผ่เบิดกระสากมีความสุขแบบนี้ ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊີວິດຊາວໄຮ່ຊາວນາ. <laughs> ໂອ້ຍ ໂລກາຜູ້ດຽວ ຜົວເມຍດຽວລູກນ້ອຍພີ່ນ້ອງ ຜົວກໍເບິ່ງລູກ ເມຍໂລກາ. <laughs> ໂອ້ ໜ້າທົ່ງໃຫຍ່ຊິເຫຼືອເກີນ ດຳຜູ້ດຽວຫຼອນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ມາດຳຊ່ອຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສົງສານລາວດຳຜູ້ດຽວ. ໄປເບິ່ງກັນໂລກາ. ອຸ້ຍ ມີແຕ່ຄັກພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ກາບໍ່ງາມ ແດງເບິດພີ່ນ້ອງ ແດດຫຼາຍເບິ່ງນີ້ ຫຼັງຕົກລົງມາເມື່ອຄືນນີ້ນີ້. ຫ້ວຍ ຫ້ວຍ ຈະໄດ້ນະ ເອີຍ ສູຫຼາຍເຕ້.
ไม่เป็นดังใจ
ບໍ່ຈະໄດ້ບໍ່ຄົນມາດຳຊ່ອຍນີ້.
ໄດ້ແລ້ວ ມີຄົນ.
<laughs> ໂລກາຜູ້ດຽວ
ມາເດີ ມາເດີ ໂລກາຜູ້ດຽວ ເມື່ອຍຫຼາຍລະ.
ໜ້າຄວາມຫຼາຍ ດຳຜູ້ດຽວ ຜົວກໍເບິ່ງລູກ. ຄັກອີ່ຫຼີແຕ່ພໍນີ້ ຢູ່ເຮືອນເປີດຕູ້ຟັງເພງ ລູກບໍ່ໄຫ້ກໍຕົວະວ່າລູກໄຫ້ແລ້ວບັດນີ້. <laughs> ໂອ້ຍ ມັນຄືຂະໜາດພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍຂະໜາດ.
ปัญหาปากท้องเรียงราย เธอยังเต็มใจก้าวไปด้วยกัน เส้นทางแรงงาน สายเดิมเส้นนี้ มีเธอคนดี
ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ຫົວລົງແນ່ ຫົວລົງແນ່.
เศรษฐกิจตกเหว แต่เธอไม่เคยทิ้งกัน เมื่อหันไปมองวันวาน ภูมิใจที่ได้มีเธอ
ເອີ ເຮືອພີ່ນ້ອງ ເອີ.